ค่ะ ก่อนที่จะฟังน้อง Fluck พูดความในใจนะคะ ยังไงก็มาฟังความในใจจากป๊าก่อนดีกว่านะคะ ขอเชิญเรียนเชิญป๊าค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก็จะบอกว่า ขอขอบคุณพวกแฟนคลับทุกคน เอฟ ซี ทุกคน ที่ป้าเคยพูดเสมอว่าพวกคุณไม่ใช่คนอื่น พวกคุณเป็นพี่น้องกัน นะคะ แล้วก็ขอให้รัก Fluck อย่างนี้ตลอดไป ขอบคุณมาก แล้วก็อยากจะบอกว่า รางวัลที่ Fluck ได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะ Fluck คนเดียวนะ เป็นเพราะพวกคุณด้วย ถ้าไม่มีพวกคุณ Fluck คงไม่ได้ตำแหน่งนี้แน่นอน ขอบคุณจากใจจริงครับ อันนี้นะครับเป็นเงินที่ พี่แอด จาก ต่างประเทศ ฝากให้ป้านะ มอบให้กับน้อง Fluck เป็นรางวัล นะคะเขาฝากให้ป้ามาคล้องให้นะคะ
ขอขอบคุณป๊ามากนะคะ สิ่งที่พวกเราฟังไปนะคะยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของความรักและความทุ่มเทที่ป๊ามีให้น้อง Fluck และป๊าก็ยังเผื่อแผ่ความรักมาถึงพวกเราด้วยนะคะ พวกเรารับรู้ได้ตลอดแล้วก็ทำให้พวกเรายิ่งรัก Fluck มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้แฟนคลับของเราเนี่ยเหนียวแน่นสามัคคีมากขึ้นด้วย ป๊าอยู่กับพวกเราไปอีกนานๆนะคะ สำหรับน้อง Fluck น้อง Fluck คือคนที่เรารักและอยากจะมอบกำลังใจกลับไปให้เสม อ หากมีกำลังใจนี้จะทำให้น้อง Fluck สู้ต่อไปเพื่อความฝันของตัวเอง กุหลาบเหล่านี้เป็นตัวแทนของความรักและกำลังใจที่จะมีให้ป๊ากับน้อง Fluck ตลอดไปค่ะ แฟนคลับที่มีดอกไม้อยู่ในมือ เอามามอบให้น้อง Fluck และป๊าเลยค่ะ ป๊าขา ค่ะ ขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ